วันนี้เขาจะมาแนะนําวิธีการลบไฟล์ขยะหล่างแคทในโทรศัพท์สําหรับคนที่ไม่เคยลบแล้วเครื่องอืดเครื่องช้าใส่งานหลายนะคะมาดูกันเลยค่ะเขาจะกดไปที่ฟันเฟืองตรงการตั้งค่าจิ้มเข้าไปแล้วเสร็จแล้วแล้วเลือกเลื่อนลงมาหาคําว่าแอปนะคะเมื่อเจอคําว่าแอปเร็จแล้วให้ทุกคนจิมเข้าไปตรงคําว่าแอปค่ะ เมื่อจิมเข้าไปที่ตรงคำว่าแอปมันจะขึ้นมาตรงการจัดการแอปนะคะตามลูกศรเลยค่ะจิมเข้าไปเสร็จแล้วก็เลื่อนหาแอปที่เราต้องการที่ไปจะไเป็นไฟล์ขยะนะคะเฮาจะเลือกที่ Facebook เพราะของเฮาเครื่องมันอืดค่ะจิมไปที่ a c e b o o k แล้วก็เลื่อนไปที่ตรงการใช้เนื้อที่ในการเก็บข้อมูลของ a c e b o o k นะคะ mm hmm. เลื่อนลงไปเราใช้เนื้อที่ไปทั้งหมด2.88นะคะ เขาจะจิ้มไปที่การใช้เนื้อที่มันก็นจะปรากฏขึ้นมาว่าเขาใส่เนื้อที่ไปทั้งหมดแล้ว2.88เสร็จแล้วดูที่ลูกศรข้างล่างคำว่าล้างแคสเรากดเข้าไปเลยค่ะเท่านี้เครื่องเราก็จะมีเนื้อที่เพิ่ม